สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ ยายเพ็ญมาเปิดคลิปอยู่หน้าโดมค่ะ ข้างบ้านเหมือนเดิมค่ะ จะพามาอัปเดตดูหลังฝนตกเมื่อคืนเนี่ย ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็สดชื่นมาหน่อยค่ะ เมื่อคืนยังเย็นอยู่ แต่ตกไม่แรงค่ะ เมื่อคืนนี้ตกไม่แรงค่ะ แต่ โอ้โห ฟ้าเขาร้องตั้งแต่ บ่ายสาม จนถึงเนี่ย สามสี่ทุ่มอ่ะ ฝนก็แช่แช่อยู่อย่างนั้นแหละค่ะ แต่ฟ้าน่ากลัว ฟ้า ฟ้าขาย บรรยากาศประมาณนี้เลย น้องๆเขาก็กรีดยางไม่ได้ คืนนี้กรีดยางไม่ได้ เนี่ยก็ประมาณเนี้ย ไม่รู้จะมาอีกไหมวันเนี้ย เจ็ด โมงจะแปดโมงอยู่แล้วดูประมาณเนี้ย อัปเดตดู น้ำเต็มเลยเหรอ น้ำเต็มไอ้นั่นยางเลยล่ะ อัปเดตดู ที่ไหนฝนตกบ้างจ้า นี่มันก็เดือนหกแล้วเนาะจะพ้นไปแล้ว เดือนหกจะพ้นไปแล้ว เมื่อคืนที่กรีดยางได้อยู่เหรอ คนแช่แช่แช่กรีดยางได้เหรอ อัปเดตให้ดูเดินให้ดู น้องก็กรีดไม่ได้เลยน้ำเต็มเลยเดี๋ยวพาไปดู พาไปดู โอ้โห น้ำเต็มเลย น้ำเต็มเลย เต็ม นอนเฝ้าหน้าบ้านเลยเหรอ ฮะ นอนเฝ้าหน้าบ้านเลยเหรอ คืนนี้พ่อก็กรีดยางได้ไหมล่ะ หืม พ่อก็กรีดยางได้ไหมล่ะ โอ้ยนอนคนเดียวเลยเหรอ อะมาเลย มาเลย เอาหลบรถหลบรถเร็วเร็วรถมารถมา รถมารถมา หลบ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  ไป จ้า <laughs> เอาไหมล่ะ ไหนอ่ะ ว่าไปไหนไปกรีดยางเหรอ ยังกรีดยางได้อยู่เหรอ ไหนอ่ะ กรีดยางไหนอ่ะ พ่อกรีดยางเหรอ อ้าว ทำไมอ่ะ ฮะ ทำไมเข้าบ้านไม่ได้เดี๋ยวนี้ทำไมกักไว้ทำไมอ่ะฮะ ทำไม โอ้ไม่ให้ดูบ้านเลยอ่ะ มันไม่ให้เข้าบ้านมันเลยเดี๋ยวนี้ ฮะ ทำไมอ่ะ โอ้ มันไม่ให้เข้าไปดูไก่เลย ทำไม ฮะ ป้าไปไหนล่ะทำไมเข้าบ้านไม่ได้ไม่ให้เข้าเดี๋ยวนี้ฮะ ทำไมไม่ให้เข้า ฮะ ทำไมไม่ให้เข้าเนาะ ทำไมไม่ให้เข้าบ้านไปดูไก่เนาะ ฮะ เราก็ไปกรีดยางอยู่ไหนอ่ะ แล้วทำไมเขาไม่ให้เอาไก่อันนั้นเข้าอ่ะมันมีอยู่ตัวหนึ่งที่เข้าไม่ได้อ่ะ โอ้ มันไม่ให้เข้าบ้านว่ะ มาสายๆก็ได้ว่ะ โอ้แต่ว่าพ่อเขาอยู่นู่นน่ะ พ่อก็อยู่ไหน นู่นหรือมั้ง ไม่ให้เข้าเลย ไม่เข้าเลย ลูกกรีดตอนเช้ามั้ง อ่าค่ะ ก็ประมาณนี้แหละ ไปไหน ไปทำอะไรแสนสุข
ไป ขนฟืนครับ
พาพี่น้องไปนู่นเลย เสียงฟ้าร้องอีกแล้ว เสียงฟ้าร้องแต่เช้าอีกแล้ว อืม ก็ไปดูน้องไก่อยู่ ไม่ให้เข้าบ้านเลย งง มองกับมันวันนี้ มืดตึ๊บตื้อมาอีกแล้ว ก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ยายเพ็ญก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ยายเพ็ญด้วยเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า